มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ย้ายฝั่งจอดนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้น้ำก็ไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมน้ำ น้ำลดแล้วครับ น้ำบกแล้วนะครับ แต่ว่าตู้ ตู้ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ผมไม่รู้เลย นะครับ เมื่อเมื่อคลิปที่แล้วผมจอดเดี๋ยวพุ่นเนาะ คลิปนี้ผมก็ได้ถอยกันมานี่มาอัดกัน นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาตู้มาปู นะครับ เอาตู้มาวาง เอาตู้มาซ่อมหรืออะไรสักอย่าง นะครับ วันนี้จะได้ลงไหมนะครับ ก็ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ห้าสิบห้าสิบครับผมนี่ครับ ตอนนี้จะเป็นที่เอ่อเขาเจ้าซ่อมตู้นะครับ นี่ครับรถอย่างเยอะเลยครับท่านผู้ชม ก็เหลือจอดอยู่ฝั่งนี้ก็ ที่เหลือก็ไปจอดหน้าท่านะครับ ที่เอ่อเขาเจ้าอยู่ฝั่งน้ำกันครับผม นะครับ ไปจอดอยู่หน้าท่า เดี๋ยวลงอ้อมันนี่อะไร ผมว่าไม่คือนะครับ แต่คันนี้น่าจะต่อผม นะครับ เพราะว่าผมในใบในใบงานมัน มันคิวที่สามนะครับ ดูที่ที่ผมอยู่ครับ หยัดอ่อนๆมันปลากระป๋องเลย นะครับ แล้วก็มาจอดซ้อนคันอีกนะครับ น้ำลดแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นน้ำท่วมนะครับ อ่า เมื่อวานนี้ได้เดินอยู่ตรงนี้ได้เดินลุยน้ำนะครับ เดินเดินลุยน้ำ แต่วันนี้น้ำลดแล้วครับ ตู้ก็เริ่มจะเข้ามานะครับ แต่ชิปปิ้งบอกอ่า ของพวกผมนี่ น่าจะเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแป้งพีสลิงนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ของพวกผมก็วางพื้นธรรมดา นะครับ แป้งสองอย่างนะครับที่ อ่ารอลงอยู่ตอนนี้นะครับ สายสเตย์ผมก็ <coughs> ยังไม่ได้เก็บเมื่อคืนกับต้มมาม่าครับถ้าได้ล้างถ้วย นะครับ สายสเตย์ยังไม่ได้เก็บเลย ผมยันไม่ได้ลงนะพี่น้อง นะครับ นี่เจ้าเก็บไว้เรียบร้อยเลยตัวนี้ มาดูฝั่งนี้ครับ ก็ไม่เอียงนะครับ อันนี้เป็นแป้งพีสลิง วางแบบฉลอมน้ำตาลนะครับ บางฝุ่นสวยครับ อยู่ด้วยกันครับ รถดังนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ยังเหลือหลายคันอยู่นะครับเหลือหลายเจ้านะครับ เพราะมันมาได้เจ้าของพวกผมนะครับ <coughs> ตายตายตายของบะข้านสายให้ไอ้สาราดกับสองคันนะครับของเสียบิด นั่นจะเพิ่นว่าใจข้าเจ้าวางไหนมือนะ
เขาก็พูดว่า เขารับประกันว่าจะได้ลงวันนี้นะครับ ของแก่นในวันที่สิบเอ็ดนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วอาจจะถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ
โอ้ เขารับประกันไว้ลงได้ลงมือนี่วะเดี๋ย
ลงแปลงคุยกับเอเย่นว่า สิพยายามลงให้ได้ภายในมือนี้
โอ้ลงไหนเถอะ
แต่ว่าความเป็นจริงล่ะ ข้างนี้บอกว่าวันที่สิบเจ็ดแน่นอน
โอ
คิวของเราถึงวันที่สิบเก้า
้ ตายกู อยากเมียบ้านก็อยากเมีย
นอนตกค้างอยู่บ้านยังแน่นอนสีเมียได้ดิ
แม่นเนี่ย โอ้คือเสียงแห้งเหรอ จะพยายามลงให้วันนี้นะครับ แต่โอ้โห ดูหัวลาก ฝั่งนู้นครับเห็นปะ ว้า รถหัวลากคันนี้ก็เท่เหรอวะ หัวเงา ได้ทอกันนี่แหละกับมูงามๆนี่ก็ได้เจ้ โอ้คือโดนเดี๋ยววะ ใหญ่เลยวะ
เบิดอะไรเงี้ยกินเขาไว้เนี่ยเลี้ยงแถวนี้เบิดอะไรเนี่ย
เบิดคือกันเดี๋ยวถ้าคากาดตัวผมนะ เดี๋ยวถ้าคากาดค่ากินข้าวเบิดแล้วเงินค่าใช้จ่ายน่ะเบิดแล้ว
ครับ
โอ้เสียงเดี๋ยววะ หาเกี่ยวข้าวนำรถเกี่ยวอยู่บ่ใครก็บ่ เริ่มเซ็งแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
นี่ก็ใส่ได้แก่นว่าเดี๋ยวนี้
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าคันรถอยู่ในร้านน่ะ สิบห้าคัน ตายตายตาย สิบห้าคันแป้งสามเจ้าสี่เจ้าครับ นี่ก็เป็นรถที่เขาจะเอาตู้มาลงให้นะครับเนี่ย น่าจะเป็นตู้พวกนี้แหละครับขนมาแล้วเขาจะต้องเอามา อ่าตรวจเช็คทำความสะอาดซะก่อนนะครับ จังเสียนนั่นได้นะครับ จังจังจังสีบรรจุได้ นี่ครับก็จะมีคนตรวจ
โอ้ยลองติดเครื่องเลยเด้อการ
สตาร์ทเครื่องด้วย ติดอยู่ติดอยู่ โอ้ไม่เหลียวรถไม่ ขี่ก็สิบ่มีปัญหาหยังเนาะ อยากเมียบ้านครับพี่น้อง ผมอยากกลับบ้านแล้วตัวนี้ก็เป็นวิกเตอร์นะครับ รถใหม่เหมือนกัน หางพนัดสิบน็อตครับ เอากับบังฝุ่นสวยๆนะครับ เห็นงามอยู่ ขันงานบ่ได้เรียนเงินบ่ได้ก็บ่มีกำลังใจเด้อท่านผู้ชมเว้าซื่อซะเด้อ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเลยเด้ นี่แต่แป้งจำบอกจำโบที่เขาเจ้าลงกันนะครับ นี่แหละพี่น้องผมก็อยู่จั่งซี้แหละนะครับ ดู พื้นที่ที่อยู่ เป็นแต่เป็นโรคคือยังนี่ แต่ผมก็ใส่แมสอยู่นะครับ <laughs> จะขี่ไปวางเลยเนาะ เมื่อวานนี่ก็นอนอยู่กับรถอย่างเดียวครับ <laughs> มาแต่ใส่อีก นะครับรถก็เริ่มที่จะเข้ามาเดี๋ยวพาไปดูครับ รถก็ลังเขาลังเขาแต่ว่าของก็บ่ได้ลงจักเกีย มันจะไม่อั่งได้ยังไงนะ ตัวนี้เป็นหางวาฟานะครับ หางกำลังฮิตเลยแหละตอนนี้ <coughs> หางที่มาแรง เต้าเบรกสองสั้นเบิดทั้งสามเผา นะครับ สามารถล็อก ได้เลย ผมก็จะเข้าอู่เหมือนเดิมครับครับท่านผู้ชม เข้าอู่ยังไงมาดูกัน ตอนนี้ถังถังตัวนี้จะเป็นเอ่อ เก็บเสื้อผ้าที่ว่าบ่ทันได้ซักนะครับ เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ซัก เพราะเอาไว้หน้ารถบ่ได้ฮะมัน มันหก แล้วก็เก็บของเล็กๆน้อยๆ สังเกตรถทุกคันส่วนมากจะมีถังประจำของใครของมัน นะครับนี่ครับผมก็จะเข้าอู่นะครับ <laughs> อู่แนวใดนะครับแขนอู่นอนนี่แหละพี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมจากนาทีแล้วโอ้สิบนาทีพอดี นะครับ นอนเฝ้าถังขยะอยู่นี่แหละพี่น้อง โอ้เซ็ง อยากเมียบ้านก็อยากเมีย ไปใช้กับว่าได้แล้วครับ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปซื้อแนวกินกันมาเลย หิวข้าว นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง